จะแน่วแน่ แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติ จนชีวิต เป็นผุยผง จะยอมตาย หมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา
ผมเป็นตำรวจตระเวนชายแดนพลร่ม เป็นด่านหน้า ที่จะป้องกันศัตรูให้กับชาวบ้านเพื่อให้เกิดความสงบ ชาติเราจะได้มั่นคง
ทั้งๆที่รู้ว่าเสี่ยง รู้ว่าอันตรายยังจะไป
แทนยังไม่ไปไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้หรอกนัตตี้
คุณจะเห็นงานของตัวเองสำคัญกว่าชีวิตคุณแม่เหรอคะ
ผมร้องเพลงชาติไทย ยืนเคารพธงชาติไทย ตั้งแต่เรียนอนุบาลจนจบนายร้อยตำรวจ ผมนะ รักประเทศไทย
อืมรู้แล้ว
คืนนี้เราจะเข้าไปเผาหมู่บ้าน เผามันให้ราบเมื่อไม่คิดจะสร้างวีรบุรุษขึ้นมาอีก กูก็จะทำลายวีรบุรุษอีก ดูซิว่าไอ้พวกชาวบ้านมันจะแข็งข้อกูอีกหรือเปล่า เมื่อมันอยู่ได้ ก็ให้มันอยู่ไป เราจะเรียกไอ้พวกชาวบ้านที่แข็งข้อกับเรามาเขียนคำว่าประชาธิปไตย และเมื่อนั้น สันติของเราจะกลับคืนมา
หัวหน้าครับ สิ่งที่หัวหน้าทำ คือการใช้เลือดเนื้อของชาวบ้าน เลือดเนื้อของพวกพ้อง มาล้างแผ่นดินเพื่อชำระความแค้น แต่สิ่งที่ตำรวจพวกนั้นทำ พวกมันใช้เลือดเนื้อของพวกมันเองเพื่อรักษาแผ่นดินไว้ แล้วความถูกต้องมันคืออะไร
ผมคิดผิดหรือเปล่าครับ ที่ความฝันอันสูงสุดของผม คือการสละชีวิตให้แก่แผ่นดิน แม้ว่าท้ายที่สุด จะมีเพียงธงไตรรงค์เพียงแค่ผืนเดียวไว้คลุมกาย
ดิฉันเห็นว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเสี่ยงอันตรายมากๆ ท่านพอจะมีคนอื่น ไปรับภารกิจนี้แทนลูกชายของดิฉันไหมคะ
ผมเป็นตำรวจตระเวนชายแดน ผมต้องทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุด ผมต้องปกป้องชาวบ้าน ต้องปกป้องผืนแผ่นดินไทยครับแม่ ชีวิตที่ไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่น คือชีวิตที่ไร้ค่า
สถานการณ์มันรุนแรงขึ้นทุกวันนะลูก เหตุการณ์อย่างเงี้ย พ่อเป็นห่วง
แต่หากผมไม่ทำ เพราะคิดเหมือนคนส่วนมาก ที่ยังรักความสุขสบาย เราบ้านเมืองจะเป็นยังไง
มโน มอบพระผู้เสวยสวรรค์ แขน มอบถวายทรงพัน เทิดลา ดวงใจ มอบเมียขวัญ และแม่ แม่ครับ ดวงใจของผม ผมขอมอบให้กับแม่ แต่แขนขาของผม ผมขอมอบให้กับแผ่นดินนะครับ
ขอฝันไป ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน ของไทยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้พดุง ยุติพันธ์ อันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจรักชาติองอาจครัน โลก มนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน
จ๋าพ่อจ๋า
คงยืนหยัด
พ่อจ๋า ป๊า
สู้ไป
นี่ไม่ใช่พ่อเรา
ไฟประจัน
พ่อเราไม่อยู่แล้ว
ยอมอาสัน
พ่อผมตายในสนามรบครับ
ก็เพราะปองเถิดของไทย
พ่อจ๋า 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 พ่อจ๋า